ลาภสีอาริยะเมตไตขยาสิไนวังเวขยาได้มีลาเวนต่อสนองคำซอยอหิมาคอยผู้พิทักษ์ข้าเลยเล่าเอ้ยก่อนยาสิได้กระเดอละแม่นเลือกเจ้าละบทบาทการแสดงให้ดีมาเพลงมาสู้ลำดูกับผมมาให้มาไปในทางอย่าลงไหลทางอื่นผมนั้นเด้อขอยืนต่อสู่ความรู้เรียนไหลขอเชิญเดอเซินพระเทพพรให้สถิตแทนเดอสวรรค์เวสสุวรรณกูสลามเอกราดวงสอยมาของดีเยี่ยมเทียมทิ้งยาได้ห่างจงลามาแบ่งหนทางให้ผู้ขานึกให้ไหวอยู่เรื่องให้ไหวอยู่เรียนไหล โอ้หมอลำมีน้ำกันอยู่สองคู่ได้ไหมนะโอ้สาม คู่หนึ่งที่ละวัดหอมจันทร์ อีกสองคู่หนึ่งอยู่ใต้ลุ่มนี่กำลังสิดูเดียด เอาอันนี้มือนี้เป็นนี่วันเต่านี่เอาที่บุญคุณหอคนมาสว่างแน่นเต็มปุ่มดวงสนามคนไหลให้มาจังหน้าไปห้องโฮโซบุญด้วยเดชคุณของผมรู้จังพอจมนั่นแล้วตาสวดพระบองสวดพอวอรอไม่เบิดดีดจนเมื่อยอิดพอแห้งจังไฟสมในความเบามือนี้ละสมใจเจ้าไปเด้อความอยากบวกเจ้าการได้ทักไว้ก็มาแล้วดังไม้มาหอดแล้วฟังเมื่อมันขับจังหลักตักปิมนั่นหมูคนจะรอไว้เป็นหลักอะไรทางนั้นอาจจะได้ที่ทางนี้ได้ยินผมนำบอกอย่าหาล้อละเริ่มมือนี้อย่าหาล้อเดิมมือนี้สิตีลำนำก็สิตีลำนำก็ นางจอจัน เจ้าจะไปไหนรอดหรือหอมจันจะหอมจันจ๋า
เออข่อยก็สิเว้าคืออีแม่ล่ะคันแม่นเจ้าข่อยก็สิให้เบิดนั่นล่ะ ยอมพลีชีวิตอยู่แต่คันรุ่นนี้ข่อยสิจูดผีทิ่ม
หมอลำมูสีกันย่ำนอน หมอลำก่อนกับสีหมอลำก่อนที่ว่าเนาะแม่ พระนี่ก่อนสีอ่อนก็วีหน้าผู้ที่มาฟังลำไม่ขึ้นเมื่อแล้วจังสีท่านที่สีอยู่นี่โมสีอยากสีน้ำนี่ก็ซอย ไม่มีครูปรับครับแล้วเนาะมือนี้เนาะเอาหลักเพราะฉะนั้นแล้วอีแม่ยกแรกแหกหมานไหวก็ยกผู้ถือว่าเป็นหลักการธรรมดาของหมอลำครูลำก่อนกันนั้นไม่ถ้าหมอลองหมอลำผู้ใดเป็นห่านมาจังสีบ่ไหวถึงเพิ่นบ่เลยถึงเพิ่นแสดงมาลูกศิษย์ผู้นั้นลบศาสตร์ประมาทคุณเรียกแล้วว่าสิดังสิดีสิเจริญไปทางหน้าบ่ได้มือสิบนิ้วที่ระวัดขอยกไว้เหนือเก้าทไว้เหนือหน้าผากเพิ่นว่าเจียมผีเฒ่าเจียมเจ้ายื่นยาวฝ่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยย่ามมีศกสิต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไหว้เว้าหาเถิดทุนมันจังแมนเพิ่นว่า ลูกเต้านี่ลืมคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์นี่ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกวันมีหน่อยมีหลาย
เขาฟังให้พ่อหน่อยมันได้ยินเสียงไหม มันได้ยินเสียงไหมเข้าฟังให้พ่อหน่อย
คนดีไปใส่
ช่อง YouTube กับ Facebook
กะว่าตายดอกเนาะแม่เอ้
เข้าไปคอมเมนต์ให้หน่อย
ยคนดีไปใส่กะเบิดตั้งแต่หมู่ ยาสะเป็นคนลูผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามคำ อาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นคน บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าศิษย์น้ำต่อเพิ่นว่าก่อน้ำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ หูจักนั้นหูจักนี่ทุกสิ่งบ่มีเสียส่วนลูกข้าบ่มีสิลืมคุณสิเถิดทูลบูชาไว้บอกคือคนบางคนสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตั้งเทียงแม่น้อยเอ้ยลำจนมีชื่อเสียง แม่น้อยหมวกแดง ลำจนมีชื่อเสียงจักไปสอนตั้งแต่เขาบัดความเบา พันอยู่ดาว แม่น้อยใหญ่ ส่วนตัวผมที่ระวัดบ่เคย เว้ากล่าวเราดูถูกให้เสียหายลำมือ ดีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรนิโลกมาแนมน้ำซองทางให้เห็นแจ้ง มาเป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟแจ้ง สว่าง คุณผู้บาน้ำทาง เป็นแสงไฟนอส่องแจ้ง ให้ลำร้องแม่นมวลดีพระคุณเอ๋ย น้อง เดี๋ยวสิจ้างไปอุดรอยู่ดอกคนนะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่น้อยเฮาที่คิดว่าสิจ้างลูกจ้างเต้าก็ได้ คิดว่าสิก็มีแห้งดอกซุมหมอลำบ่เนี่ย เอายกแรกแรกมันเนี่ยไหวอ้อยยกผู้ยกไว้เหนือเอาเข้าไว้เหนือหน้าผากสะก้อนมาเนี่ยหันมาไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวน้องเจ้าภาพเก่าก็ดีเด้อแม่แสงจันทร์ขอกราบขอไหวเจ้าภาพเก่าเฮาก็ดีเจ้าภาพใหม่ก็ดีเจ้าภาพมื้อนี้เฮาก็ดีที่ระบัดก็ขอกราบขอไหว้กราบนี่ไหวนี่ไหวเพื่อหยังไหวเพื่อแผ่เมตตาจิตเมตตาใจเพื่อลูกลูกหลานหลานหมอลองหมอลำทั้งสองเฮ็ดสลางทางพาดเฮ็ดบ่จบบ่งามเฮ็ดบ่ถือหูถือตากะวังว่าพ่อแม่พี่น้องเสียบให้ลูกกับให้หลานเพิ่นก็ยังว่าให้กะยาเป่าจีดีกะยาเป่ายองให้ไว้หูฟังหูเบิ่งสักวันเด้อแม่เด้อโอสะเงียนกินคาต่างขิงดอกอีแม่โอสะเงียนกินลิ้นต่างกระต่ายอดมาฟังที่ระวัดคนผู้ดี
ไปใช้กันเตี๋ย ใช้กันจะมือไฮโลอ่ะ
พร้อมหมอลำหอมจันทร์คนผู้หายไว้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นดี สิปันซาหาบันลือคือเก่าละเมษา
ว่าข่อยผู้ดีผู้งามนำแหน่
โอ้ยผู้ดีผู้งามเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ฮู้จักอยู่ดอกเบี้ยก็จะว่าก่อนลำเขา ก่อนลำเขาข้าว่า ผู้จบผู้งามพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งออกอยู่ดอกเบิดภาคอีสานนั่น หมอลำผู้ยิ่งผู้งามซ้ำเจ้านั่นมันบ่มีดอกอีแม่หอมจันทร์หีย่อย นั่นบ่แม่ สิปันซาหาบังลือดอก ถือมือลำดีก็ซาว่าซาว่าอยู่ในแม่ลำดวนซาว่าหมอลำแต่ว่าถือมือลำบ่ดีก็ซาคือกันในแม่เสียงจันทร์